สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับน้องมิตซูสายลุยอีกแล้ว วันนี้น้องพามาลุยบ้านลูกค้าที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ วันนี้นะคะเรามาส่งรถ รุ่นเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวตอนเดียวโฟวิลของไททันเราอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้าแต่งจัดเต็มมากค่ะ สวยงามมากเนาะมันจะมีเพิ่มเติมหลายๆอย่างเดี๋ยววันนี้น้องจะพาดูรอบๆคันนะคะ มาดูกันค่ะ มาดูรถกันเลย ตัวนี้นะคะกันชนหน้าเหล็ก KTC นะคะ สวยงามมีหูลากด้านหน้าใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็จะมีไททันสปอร์ตอยู่ตรงฝากระโปรงแบบนี้นะคะ โลโก้ของเราต้องไม่ขาดเนาะ ไปทางโน้นเลยก็ได้ค่ะ เอานี้นะคะ เดี๋ยวน้องพามาดูนี่จุดเด่นของเราเลยคือตัวนี้ อันนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กที่จะเป็นสีเขาจะเรียกว่าอะไรบลอนด์ทองเนี่ยค่ะ จะเป็นลายนี้นะคะ ขอบ 18 แล้วใส่คู่กันกับยางคูตานิ all terrain นะคะ สวยงามนี่ดูดอกยางนิดนึงค่ะ ดอกยางแบบนี้ก็สามารถใช้ลุยได้เข้าเมืองได้เสียงไม่ดังมากนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคิ้วล้อของเรานะคะ ใช้ของมิตซูมอเตอร์แท้นะคะ ของแท้เลยตัวนี้นะคะ แล้วมาดูด้านข้าง ลูกค้าอาจจะเคยเห็นลาย 21 ของเราตรงนี้จะเป็นสีแดง แต่คันนี้ลูกค้าอยากแต่งให้มันเข้ากันกับล้อแม็กนะคะ ก็เลยขอเปลี่ยนเป็นสีทองนะคะ ก็เลยจะได้มาประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ตัวหนังสือตรงนี้จริงๆจะต้องเป็นคำว่า Mitsubishi น่าจะใช่ Mitsubishi ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นคำว่าเรืองระดาทีมนะคะ สวยงามเลยตัดกัน สติกเกอร์ลายนี้เป็นลายยอดนิยมของเรานะคะ แล้วมาดูของแต่งอย่างอื่นนะ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะคิ้วกันศาสตร์นะคะ แล้วก็ฟิล์มของเราติดเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ แล้วก็จะมีเบ้ามือ บันไดข้างนะคะ อันนี้แข็งแรงค่ะ รับน้ำหนักได้เยอะเลยนะคะ แล้วมาทางนี้ต่อค่ะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เราใส่ roll bar นะคะของ Outlander นะ ดูความแข็งแรงดูความใหญ่บึกบึนของ roll bar เรานะคะ อยากให้ดูล้ออีกสักหน่อยสวยงามมากเลย เดี๋ยวมาดูทางนี้ค่ะ ชนท้ายนะ ตัวนี้ก็มาดูกันชนท้ายเรานะคะ ก็จะมีหูแดง ด้านตรงข้างหลังแล้วก็จะมีไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ ตรงนี้เผื่อลูกค้าอยากเพิ่มเติม ลูกบอลปากนกแก้ว พร้อมลูกบอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเพิ่มเติมได้นะคะ เผื่อเอาไปลากรถอะไรเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมีคลิปพิเศษ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ลูกค้าด้วยค่ะ เดี๋ยวให้เชิญทางนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าตรงนี้นะคะ ก็จะมีเพิ่มเติมไฟสปอตไลท์ด้านบนนะคะ ดูค่ะพอดียังไม่ได้แกะออกเนาะ สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะ คุณ คุณ ลูกค้าของเรานะคะ ก็คืออยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้เดี๋ยวจะสัมภาษณ์หน่อย คือ ประทับใจไหมคะ เรื่องรถ
สุดยอดครับ สวยเหมือนในรูปเลยครับ
สวยเหมือนในรูปเลย ไหนว่าสวยกว่าในรูปหรือเปล่า
สวยเหมือนในรูปเลยครับ
อะค่ะอยากให้คุณพ่อพูดนิดนึงว่าการจองออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีปัญหามีอะไรติดขัดไหมหรือว่าสะดวกง่ายไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ง่ายครับ คือเราสนใจอยากซื้อรถเนี่ย ซื้อที่บ้านเลยนั่งอยู่บนเตียงก็ซื้อได้ครับ ไม่ยุ่งยากครับ ง่ายๆ สบายๆ
โอเคค่ะ แล้ววันนี้น้องก็มาส่งรถให้ถึงจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ยังไงเดี๋ยวฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอน้องในคลิปถัดไปที่จังหวัดไหนรอดูกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องน้องมิตซูสายลุยด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องและคุณลูกค้าขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ